ทาน KO ยังไงให้เห็นผลฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องศูนย์จำหน่าย เคโอ คุณหนูนาเช่นเคยนะคะ เคโอ นะคะจะช่วยในเรื่องผู้ที่มีอาการปวดหัวเวียนหัววูบบ่อยนะคะ เดินโคลงเคลงแล้วก็น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ ไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูงนะคะ สาเหตุเกิดจากการสะสมของไขมันนะคะ ตามผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดหนาขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอนะคะ ก็เลยทำให้มีอาการดังกล่าวเกิดขึ้นค่ะ เคโอ นะคะจะช่วยไปสลายไขมัน ที่เกาะตามผนังหลอดเลือดนะคะทำให้หลอดเลือดขยายตัวขึ้นทำให้เลือดไหลเวียนสะดวกนะคะ ทำให้อาการดังกล่าวที่เราเป็นอยู่นะคะ ดีขึ้นตามลำดับค่ะ ทุกท่านอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทานยังไงถึงจะเห็นผลใช่ไหมคะค่ะ หนูนาขอแนะนำนะคะ ทานวันละ 2 เม็ดค่ะ หลังอาหารเช้าเย็นนะคะ แนะนำทานต่อเนื่องนะคะ 1-3 เดือนนะคะ ท่านจะเห็นผลชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะหลาย ทุกเคสนะคะที่สั่งไป จะดีขึ้นชัดเจนภายใน 1 เดือนนะคะสามารถใช้ชีวิต ประจำวันได้ตามปกตินะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สั่งได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย